หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสวนทุเรียนตำบลพลงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองมาฝากไว้อีกแปลงค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวา ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาทค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองยกแปลงนะคะ ทุเรียนมี 2 รุ่นค่ะ ต้นใหญ่อายุ 7 ปีจำนวน 110 ต้น ให้ผลผลิตแล้ว ต้นเล็กอายุ 2 ปีจำนวน 60 ต้น ในแปลงมีสระน้ำ2ลูกนะคะ เป็นสระผ้าใบหนาขนาด 10 คูณ 15 คูณ 6 เมตร 1 ลูก สระดินขนาด 20 คูณ 43 คูณ 10 เมตรอีก 1 ลูก มีตาน้ำใต้ดินค่ะ ด้านท้ายแปลงติดกับลำรางน้ำธรรมชาติ แล้วก็มีวิวเขาบรรยากาศรีสอร์ท น้ำไฟเพื่อนบ้านรับประกัน 100% ค่ะ ด้านหน้าแปลงติดกับถนนคอนกรีต โดยลงจากถนนเส้น 344 ไปเพียง 2 กิโลเมตรค่ะ ต้นทุเรียนทุกต้นนะคะ ยืนต้น แข็งแรง สมบูรณ์ สวยทุกต้นค่ะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดชมได้ที่เบอร์โทร 091-8194129 1 นะคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง เปิดการแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมแปลงใหม่ๆ ที่จะได้นำเสนอในโอกาสถัดไปไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ